เอาผักอะไรมาแก้ม ต้องมีผักจิ้มนั่นนี่ โอ้แดงมาก
ใส่พริกสดกระเทียมหอมแดงลงไป คั่วไปเรื่อยๆค่ะ ให้มีกลิ่นฉุนนะคะ คั่วเสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ มาเลยมา ตำใส่ครกกันเลยจ้า ตำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ต้อง ละเอียดมากนะคะ ถ้าเกิดใครชอบพริก เยอะๆนะคะ แซ่บๆอีก ก็สามารถคั่วพริกลงไปเพิ่มได้เลยค่ะ
ได้ใช้หมดได้หมด
ใส่หน่อไม้ดองลงไปค่ะ หน่อไม้นี้ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ผงนัวลงไป น้ำปลาร้าค่ะ ตามด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตำเลยค่ะ ตำให้เข้ากันเลยนะคะ ใครอยากเพิ่มน้ำปลาร้าก็เพิ่มลงไปได้ค่ะ ชิมรสตามใจชอบเลยนะคะ ใส่น้ำปลานิดหน่อย ก็โอเคแล้วค่ะ ค่ะใส่ผักชีต้นหอมลงไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยใบแมงลักจ้า คนให้เข้ากันอีกรอบนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ มาค่ะ ตักใส่จานนะคะ นี่เลยค่ะ สีน่ากินไหมคะ อร่อยด้วยค่ะ มาค่ะ มาเลย เดี๋ยวเราจะไปทานกัน กับยายต่อยนะคะ กินข้าวกับยายต่อยกันค่ะ
อร่อยอ่ะ เขาเอิ้นอิหยังก่อนนี่ ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ดอง บ้านเฮา เข้มข้นอยู่ แซ่บๆ มันเป็นส้มๆ นี่ซุปหน่อไม้ดองบ้านเฮานี่ ทั่วเลยเนี่ย ถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่เขาอะ ใส่ปลาทู ตำปลาทูใส่ เออ เขาของเขา ครับ ผมไม่ผักชีลาวเลย ผักชีลาวต้นหอม กินแบบนี้กินข้าวได้หลายเด้ เฮ็ดให้เจริญอาหาร <laughs> ได้ ได้ ได้